สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ High Tea with Executive ค่ะ รายการที่จะพาทุกท่านนะคะ มาพบปะพูดคุยกับผู้บริหาร คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ ที่วันนี้นะคะเราอยู่ในบรรยากาศจิบชายามบ่ายนะคะ บรรยากาศสบายๆริมน้ำริมแม่น้ำเจ้าพระยากันนะคะ วันนี้นะคะเราจะได้มารับทราบนะคะ แนวคิดแล้วก็นโยบายนะคะ ของผู้บริหารในแต่ละท่านค่ะ รับรองค่ะว่าปัญหาหรือคำถามทุกคำถามมีคำตอบให้แน่นอนค่ะ
ค่ะ และในวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกับคุณพี่ชมัยพรนะคะ เจริญไกรกมลหัวหน้าฝ่ายการพยาบาลโรงพยาบาลศิริราชค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นนะคะ ต้องขอรินชาให้กับน้องหญิงแล้วก็พี่ชมัยพรนะคะเนื่องจากว่าวันนี้เราอยู่บรรยากาศแบบว่าดีมากๆค่ะ
ได้เลยค่ะพี่หญิง
ต้องจิบชายามบ่ายแล้วก็มีเบเกอรี่ด้วยนะคะ
อ่ะขนมนี้ทานได้นะคะพอดีวันนี้อ่ารายการของเราจะเป็นบรรยากาศสบายๆชิลๆค่ะ
อ๋อค่ะน่าทานมากเลย
น่าทานมากนะคะ
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับพี่ชมัยพรนะคะ ได้ข่าวว่าได้รับคัดเลือกเป็นสตรีดีเด่นประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ จากสมาคมสตรีแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชินูปถัมภ์ค่ะ อยากทราบค่ะว่าความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ สตรีดีเด่นเลยนะคะ พี่ชมัยพร ค่ะ
ตอนแรกเลยก็คือตอนที่ทราบเนี่ยก็รู้สึก คือตอนจะส่งก่อน
ค่ะ
คือตอนจะส่งรู้สึกว่า เอ๊ะ เราดีพอไหม
อืม
งานที่เราทำเนี่ยมีคุณค่ามากพอที่จะเป็นสตรีดีเด่น
ค่ะ
คือทั้งประเทศอะเราก็ไม่มั่นใจ
ค่ะ
เอ่อ พอเราเริ่มเขียนงานของตัวเอง เราก็เห็นว่า เออ จริงๆแล้วว่า ไม่ว่าจะเป็นพยาบาลที่ไหนก็ตามนะคะ
ค่ะ
ถ้าอยู่ในตำแหน่งที่ ที่ดูแลบุคลากรจำนวนมากขนาดนี้ปริมาณงานนี่ก็เพียงพอมากพอ
ค่ะ อืม
พอเราเริ่มเขียนเราก็เริ่มรู้ รู้สึกว่า เอ๊ะ ฉันก็มีดีเหมือนกันนะ
อื
อ่า อันนั้นก็เป็นความรู้สึกหนึ่งนะคะ
ม
พอยิ่งมาทราบว่าเราได้รับตำแหน่งเรารู้สึกภูมิใจ
ค่ะ อืม
ข้อแรกคือภูมิใจใน ในสิ่งที่เราทำให้กับองค์กร
ค่ะ
ข้อที่สองคือภูมิใจที่ได้อยู่ในองค์กรที่ยิ่งใหญ่แบบคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล แล้วก็อยู่ฝ่ายการพยาบาลโรงพยาบาลศิริราช แล้วก็ภูมิใจสำหรับพยาบาลทั่วประเทศว่าอย่างน้อยก็มีคนที่เป็นพยาบาลนะคะ เข้าไปเป็นสตรีดีเด่นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ค่ะ
ค่ะ อันนี้ภูมิใจมากค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะ
อืม
แล้วก็ฝ่ายการพยาบาลนะคะโรงพยาบาลศิริราชอ่าของเราเป็นหน่วยงานที่มีขนาดใหญ่มากๆเลยอ่าคุณพี่ชมัยพรมีหลักการหรือวิธีการที่จะอ่านโยบายในการบริหารงานอย่างไรคะ
อืม
ข้อแรกเลยคือ เดิมเนี่ยพอเราเป็นเด็กเรามีความรู้สึกว่าพอเราพูดถึงหัวหน้าฝ่ายการพยาบาลหรือฝ่ายการพยาบาลเรารู้ว่ามันใหญ่มาก
ค่ะ ยิ่งใหญ่มากใช่ค่ะ
มันยิ่งใหญ่มากเข้าถึงยากสิ่งที่สิ่งที่อยากทำที่สุดเลยคือเข้าถึงง่าย
อืม
คือเราต้องเข้าถึงเด็กหรือเด็กเข้าถึงเราได้ง่ายขึ้นอันนั้นอันที่หนึ่งเลยอันที่สองคือพอใหญ่ยิ่งใหญ่มากก็จะต้องมีคนที่ช่วยเราทำงานได้มากขึ้นความสำคัญของมันอยู่ที่เราต้องส่งงานลงไปให้เขาพร้อมอำนาจ
อืม
คือเราให้หน้าที่แล้วเราต้องให้อำนาจให้เขาสามารถตัดสินใจได้ด้วยตัวเอง
ค่ะ
ไม่ว่าจะเกิดความผิดพลาดอะไรก็ตามหรือสิ่งที่ต้องเปลี่ยนแปลงค่ะมันไม่ใช่ความผิด
อืม
ต้องถือว่ามันไม่ใช่ความผิดแต่มันจะสามารถแก้ไขได้ทุกอย่างแก้ไขได้แล้วเรียนรู้ได้ต้องเป็นการเรียนรู้
ค่ะ
อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเข้าถึงง่ายแล้วก็ไม่มีความผิดนะคะในการที่จะต้องแก้ไขแต่เป็นการเรียนรู้ในทุกขั้นตอน
อืม
ให้หน้าที่พร้อมอำนาจอันนี้คือคือคือสิ่งที่เราจะสามารถดูแลองค์กรที่ใหญ่ขนาดนี้ได้ค่ะ
อืม ค่ะ แล้วมีสิ่งไหนอีกไหมคะที่พี่ชมัยภรรู้สึกว่าอยากผลักดัน แล้วก็เรียกได้ว่าอยากจะทำให้สำเร็จอะค่ะ มีอะไรบ้างคะตอนนี้ที่อยู่ในใจ
อูหลายอย่างค่ะ
อืม ค่ะ
คือเรายังมีความรู้สึกว่าเอ๊ะเราโตมาช้าไป
อืม
สิ่งที่เราคาดหวังจะให้สำเร็จมีตั้งหลายอย่างเริ่มต้นจากน้องของเรา
ค่ะ
ซึ่งเอ่อพอช่วงหลังจากหลังจากอั้นการลาออกมานะในช่วงสองปีที่เป็นโควิดเนาะ
อืม
พอมาช่วงที่โควิดหายไปน้องๆก็เริ่มแบบขยับตัว
อา
แล้วก็ออกไปเราอยากให้ทำให้พยาบาลศิริราชเนี่ยมีความภาคภูมิใจในองค์กร
ค่ะ อืม
แล้วก็มีความสายสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะฮะแล้วก็สายสัมพันธ์อันนี้น่าจะยึดเหนี่ยวให้น้องเนี่ยอยู่กับเราได้นานอันนี้สำสำคัญมากๆอันที่สองคือสามารถที่จะแก้ปัญหาให้น้องหน้างานได้สิ่งที่เราคิดอยู่ตอนนี้ก็คืออะไรที่เราสามารถที่จะช่วยให้น้องทำงานทำงานสบายขึ้นน่ะยกตัวอย่างเช่นการอุ้มยกพยุงผู้ป่วย
อืม อืม อืม
มันอาจจะทำให้เกิดความยากลำบากความเมื่อยล้าอะไรพวกนี้มีอุปกรณ์อะไรช่วยไหมนะคะหรืออุปกรณ์ในอนาคตมีอะไรจะมาช่วยน้องได้บ้างสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญคือพี่ไม่เชื่อเรื่องการทำงานหนัก
อืม
เพื่อให้ได้ผลดีแต่พี่เชื่อเรื่องการทำงานดีโดยใช้อุปกรณ์ที่ดี
ค่ะ อืม
ให้ได้ผลงานที่ดีเพราะฉะนั้นในสิ่งที่พี่อยากแก้ก็คือเรื่องนี้อีกเรื่องหนึ่งก็คือเป็นเรื่องการที่บุคลากรของเรานะคะโดยเฉพาะในการพยาบาลหรือพยาบาลเอง
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่ในในฝ่ายการพยาบาลอย่างเดียวนะคะพยาบาลทั่วประเทศเลยเขาจะต้องได้ค่าตอบแทนตาม competency
อา
ความสามารถยิ่งสูงต้องยิ่งได้ค่าตอบแทน
อืม
มันน่าจะหมดยุคที่ทุกคนได้ค่าตอบแทนเท่ากันอันนี้เป็นความคิดเห็นของพี่นะคะคนที่มีความคิดความสามารถสูงต้องได้ค่าตอบแทนที่สูงขึ้นอันนี้เป็นสิ่งที่พี่อยากให้ ผลักดันให้สำเร็จนะคะ เป็นการให้ค่าตอบแทนตามความสามารถ อันนี้คือคือสิ่งที่พี่แบบคาดหวังไว้
ค่ะ แต่ชอบคำพูดหนึ่งค่ะที่ว่าไม่เน้นปริมาณแต่เน้นคุณภาพของงานมากกว่าเพราะว่า
ใช่ใช่
ตอนนี้เอาจริงๆนะคะเนื่องจากทำอู้ทำงานในศิริราชมาสิบเอ็ดปีแล้วอะค่ะเห็นเลยว่าการทำงานที่มีปริมาณเยอะๆอะมันไม่ได้บ่งบอกถึงผลลัพธ์ที่จะตามมาแล้ว
ใช่
มันในทางกลับกันนะคะงานที่เยอะอะมันทำให้คุณภาพของงานลดลงด้วยซ้ำชอบคำนี้มากๆเลยค่ะอืม
ใช่ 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 เพราะฉะนั้นในส่วนของการที่จะทำให้ได้งานมีคุณภาพดีๆ
ค่ะ
โดยที่เราทำงานน้อยลงอ่ะเราต้องทำงาน
ค่ะ
smart ขึ้น
อ่าใช่
นำอุปกรณ์หรือระบบสารสนเทศมาช่วยเรา
ค่ะ
คือสิ่งเหล่านี้สำคัญมากๆค่ะ
ค่ะ
อืม
อืมขนมดูน่าอร่อยมากเลยนะคะพี่ชมัย
ค่ะ
โอ้
พร
พี่ชมัยพรลองชิมได้ค่ะ
ได้เลยค่ะ
อูชิมไปสามคำแล้วค่ะ <laughs> อร่อยมากๆค่ะ
<chuckles> อร่อยมากเลยนะคะพี่อูค่ะอ่าแนะนำวิธีคิดในการอ่าแก้ปัญหาหรืออุปสรรคในการที่เจอในที่ทำงานน่ะค่ะคุณพี่ชมัยพรมีอ่าหลักการยังไงหรือว่าวิธีการจัดการยังไงบ้างคะ
อ่าอันดับแรกเลยคือพี่จะมีแนวคิดเรื่องนี้มาตั้งแต่เด็ก
ค่ะ
คือความเชื่อที่บอกว่าทุกคนเกิดมาดี
อืม
สิ่งที่สำคัญเลยอะค่ะก็คือต้องเชื่อว่าทุกคนเกิดมาดีก่อน
อืม
พอเชื่อว่าทุกคนเกิดมาดีแล้วเนี่ยเราจะมองเห็นปัญหาเนี่ยไม่ใช่ปัญหาของตัวบุคคล
อืม
แต่เป็นจะจะเป็นปัญหาของระบบ จะเป็นปัญหาของระบบเพราะฉะนั้นในแนวคิดการแก้ปัญหาเราอาจจะไม่ได้แก้ปัญหาที่ตัวบุคคลก่อนเพราะฉะนั้นถ้าเราเชื่อว่าเขาเกิดมาดีไม่มีใครอยากทำผิดอ่ะเราจะกลับไปดูระบบของเราก่อนว่าระบบของเราเนี่ยทำให้เอื้อให้เขาทำงานได้ดีหรือว่าทำงานถูกต้องไหมถ้าระบบของเราไม่ดีเราต้องแก้ระบบก่อน
ค่ะ ใช่ อืม ค่ะ อืม
นะคะเสร็จแล้วพอเราแก้ระบบเสร็จแล้วเนี่ยเราถึงไปดูว่าเอ้ย สิ่งที่เขาทำเนี่ยมีอะไรที่เขาต้องเพิ่มพูนไหม
อืม
เช่นความรู้ทัศนคติอันนี้ถึงจะไปแก้เป็นภายหลังอันนี้พี่ยึดถือมาตลอดค่ะ
ค่ะ
อืม
ในแนวคิดนี้ค่ะอันนี้เป็นเป็นเรื่องที่แบบ
แต่ชอบ my- mindset ที่ว่าใช่เชื่อก่อนเลยว่าทุกคนเกิดมาดีแล้วอูเชื่อว่าไม่มีใครไม่ดีอะค่ะทุกคนมีข้อดีในตัวเองเพียงแต่เราจะดึงศักยภาพตรงนั้นนะออกมาได้มากน้อยแค่ไหนทีนี้ในอนาคตอะค่ะพี่ชมัยพรอยากให้ฝ่ายการพยาบาลและคณะแพทยศาสตร์เนี่ย
ใช่ ใช่
พัฒนาไปในทิศทางไหนคะพี่
ต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่า
ค่ะ
เข้ามาใหม่ๆเนี่ยพี่มองเห็นภาพ ตอนพี่อายุยี่สิบกว่าพี่อยู่เพิ่งจบมาใหม่ๆพี่เดินเข้ามาในโรงพยาบาลศิริราชอะ
ค่ะ
พี่อยู่ โอ พี ดี ใช่ไหม พี่ก็มองเห็นภาพ หลับตาพี่มองเห็นภาพเลยพี่ไม่กล้าเล่าให้ใครฟังนะ
อืมเนี่ยค่ะมาในรายการเราเนี่ยแหละค่ะ
<laughs> แต่ว่า หลับตามองเห็นภาพเลยว่า โอ พี ดี ที่มัน ยุ่งวุ่นวายอยู่อย่างเงี้ย
อืมอืม
มันจะต้องเปลี่ยนอ่ะ
อืม
มันจะต้องเปลี่ยนไปเพราะตอนนั้นเราอยู่ โอ พี ดี ไง
ค่ะ
เราก็คิดถึงภาพ โอ พี ดี ต้องเปลี่ยนอ่ะมันต้องเป็นยังไงเราก็จะคิดว่าเอ้ย โอ พี ดี จะต้องแบบสงบ
อืม
คนเข้ามาจะต้องได้รับการดูแลเลย พยาบาลของเราต้องมีความสามารถแบบพยาบาลศิริราช
อืม
ซึ่งถามว่าความสามารถของพยาบาลศิริราชคืออะไรก็คือการที่เขามีความรู้ใช้ความรู้นำ
อ่า
ใช้ความรู้นำแล้วก็ดูแลคนที่เข้ามาได้อย่างดีที่สุด
ค่ะ ค่ะ
ความรู้นำเสร็จนำอะไรนำจริยธรรม
อื
นะคะ ความรู้นำนำจริยธรรมมารวมกันเป็นการดูแล คนไข้
อืม
อันนี้เป็นสิ่งที่พี่มองเห็น
อืมค่ะ
เดี๋ยวพี่ลืมนะคำถามอะไรอีกนะ
เอ่ออยากให้แบบอนาคตอะค่ะเราอยากพัฒนาไปในทิศทางไหน
อ๋อโอเค
ค่ะ
อีกภาพหนึ่งที่พี่มองเห็นคืออนาคตเนี่ย
ค่ะ
ถ้าพูดถึงอันนี้พี่ขอพูดถึงฝ่ายก่อนเลยนะคะ
ค่ะ
ฝ่ายการพยาบาลพี่มองเห็นภาพไม่ว่าพี่จะอยู่ที่ไหนอ่ะพี่จะมองเห็นภาพพยาบาลเดินออกมาข้างหน้า
ค่ะ อืม
ยืนออกมาข้างหน้ากล้าแสดงออกกล้าแสดงความคิดเห็นกล้าที่จะนำคนอื่น
ค่ะ
คือเราจะไม่ยืนอยู่ข้างหลัง
อืม อืมค่ะ
ในขณะเดียวกันพอเรานึกถึงพยาบาลเราก็นึกถึงคนอื่นด้วยเพราะฉะนั้นเราบอกว่าพยาบาลศิริราชต้องกล้า ในความหมายก็คือถ้าเป็นคณะแพทย์บุคลากรอื่นๆก็ต้องเป็นอย่างนี้
อา
คือทุกคนต้องกล้าในสายงานของตัวเอง
ค่ะ
มันถึงจะนำคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลเนี่ยก้าวไปสู่ข้างหน้า แล้วก็นำไปสู่
อืม
เขาเรียกอะไรอะวิชั่นของเราอะ
อืม
ว่าเราจะนำนำองค์กรเพื่อมวลมนุษยชาติอันนี้ถึงจะไปสำเร็จได้
อืมค่ะ
อันนี้อยู่ในใจพี่มาตลอด
ค่ะก็คือเรียกได้ว่าไม่ใช่เฉพาะคนเฉพาะกลุ่มหนึ่งที่จะต้องกล้าออกไปอยู่ทัพหน้าแต่ในแต่ละวิชาชีพคือก็ควรจะมีความที่จะกล้าออกมา
ใช่ ใช่ใช่
อ่าใช่ค่ะอันนี้อันนี้เห็นด้วยเลยเพราะว่าในการขับเคลื่อนให้องค์กรไปข้างหน้ามันจะต้องไม่ใช่ส่วนใดส่วนหนึ่งเท่านั้น
ใช่
นะคะอืม
ค่ะ ค่ะแล้วในส่วนของพยาบาลศิริราชอะค่ะจุดแข็งเอ่อของของเราคืออะไรแล้วก็โอกาสที่จะพัฒนาเป็นอย่างไรเป็นยังไงบ้างอะคะ
โอ้ จุดแข็งของเมื่อกี้พี่อาจจะได้พูดไปแตะๆบ้างนะคะ
ค่ะ
จุดแข็งของพยาบาลศิริราชที่ที่เห็นชัดเลยนะคะ ตอนมีปัญหา
อืม
เขาเราจะรวมตัวกันได้เร็ว
ดีจังเลยค่ะอืม
อันนี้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 แข็งมากคือมันเห็นชัดมากไม่ว่าจะเกิดประเด็นปัญหาใดเนี่ย
ดีมากเลยอ่ะ อืม
คือพยาบาลศิริราชจะรวมตัวกันได้เร็ว
อืม
แล้วก็ช่วยแก้ปัญหาได้
ค่ะ
นะคะอันนี้เป็นจุดแข็งของเรา
อืม
แล้วเราใช้วิชาการนำ
อื
นะคะเราใช้วิชาการนำคือเวลาเราจะดูแลใครสักคนที่ที่ที่ต้องการการดูแลที่พิเศษ
ม ค่ะ
เช่นคนไข้หรือผู้เข้ารับบริการเนี่ยเราต้องมีวิชาความรู้ก่อน
อ่า
นะคะนำ
ใช่ค่ะอืม
แล้วก็มีจิตใจที่จะให้บริการอันนี้เป็นสิ่งที่พยาบาลศิริราชเด่น
อืม
นะคะส่วนจุดที่เราคิดว่าเราจะต้องปรับปรุงเนี่ยในส่วนของอันนี้คือการที่เราจะก้าวออกไปสู่สู่สากลนะคะ
ค่ะ
คือประเด็นของเราอยู่ที่ภาษาณขณะนี้เนี่ยในส่วนของภาษาของเราเนี่ยถึงแม้จะมีน้องๆต้องบอกว่าน้องรุ่นใหม่นะที่เป็นพยาบาล
ค่ะ
พูดภาษาอังกฤษเก่งมาก
โอ้อันนี้ใช่เลยค่ะ
คือเขาแบบ
ค่ะค่ะ
อืม
ลิ้นนี่รัวเลยพี่ฟังเสร็จแล้วอืม
ใช่
กลายเป็นพี่อะต้องไปเรียน
<laughs>
ค่ะ
คือต้องไปเรียนแต่เราไม่มีเวลาไงเราก็ต้องไปเรียนภาษาอังกฤษนอกเวลา
อืม อืมค่ะ อ่า
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นในส่วนของอันเนี้ยคือเป็นจุด ที่ที่แบบ เราจะต้องปรับปรุงอะ
อื
แล้วก็ในส่วนในอนาคตเช่นยกตัวอย่างพี่เพิ่งไปดูงานที่ญี่ปุ่นมานะคะเป็นเรื่องของการดูแลผู้สูงอายุ
ม อื ม ค่ะ
ก็มีคนถามพี่ว่า เนี่ยหมอเขาเซ็น เอ็ม โอ ยู กันแล้วนะเขาแลกเปลี่ยนกันแล้วนะ
อืม
พยาบาลจะยังไง
อา
พี่ก็บอกเออพี่ก็อยากให้พยาบาลแลกเปลี่ยนนะเขาก็ตอบพี่ก็มีพี่คนหนึ่งบอกว่า
อืม
พี่พยาบาลของญี่ปุ่นอ่ะ เขาไม่พูดภาษาอังกฤษนะ
อืม
เราก็บอกอ้าว
พูดภาษาญี่ปุ่นอีก <chuckles>
ใช่ใช่พอเขาพูดภาษาญี่ปุ่นปุ๊บพี่ก็เลยบอกเอ้ย งั้นกลับมาพี่จะต้องมาหา น้องที่สนใจภาษาญี่ปุ่นและสนใจการดูแลผู้สูงอายุซึ่งเมื่อพอกลับมาถึงปุ๊บพี่ก็พูดกับรองวิชาการนะ
อืม
ค่ะ
คะแล้วก็ เอช อาร์ เลยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยพูดไม่ได้ใช่ไหม <laughs> บอกว่ากลับไปดูซิว่ามีน้องของเราคนใดคนหนึ่งเนี่ยหรือน้องกลุ่มไหนเนี่ยสนใจภาษาอังกฤษเอ้ยสนใจภาษาญี่ปุ่นอ่าแล้วก็สนใจเรื่องการดูแลผู้สูงอายุไหม
<laughs> อืมภาษาญี่ปุ่นค่ะ
อืม
ลองเอาเขามาคุยซิ
ค่ะ อืม
นะคะเราจะได้แบบทำให้เขาก้าวออกไปได้อันนี้คือความสำคัญของมัน
อืม ค่ะ
เรียกได้ว่าองค์ความรู้ที่มีอยู่มันต้องอัปเดตตลอดเวลาจริงๆนะคะให้ทันยุคทันสมัยเนาะ
ใช่ใช่ค่ะใช่
ทีนี้ค่ะอยากให้พี่ชมัยพรเชื่อว่าในขณะที่ดำรงตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายการพยาบาลเนี่ยจะต้องมีเรื่องที่ประทับใจที่แบบประทับใจไม่รู้ลืมเลยอะค่ะอยากให้ช่วยเล่าให้พวกเราฟังหน่อยอะค่ะว่ามีเรื่องไหนบ้างอะค่ะ
ในส่วนของความประทับใจจะอยู่ที่ พี่หัวหน้าฝ่ายการพยาบาลของเรา
อ
คนหนึ่ง
ืมค่ะ
ซึ่งซึ่งพี่เขาเป็นผู้นำในทุกอย่างเลยคือเราจะเห็นเขามาตั้งแต่เด็ก
อืม ค่ะ
พี่เขาเป็นหัวหน้าฝ่ายการพยาบาลอยู่นานนานมากก็คือพี่มาริสาสมบัติบูรณ์
อืม
อ
อืม
ซึ่ง
ืม
อาค่ะ
พี่มาริสาเนี่ยทำทำงานมา คือทำงาน
ๆอืม
เกี่ยวกับการพยาบาลเนี่ยมาตลอด
ค่ะ
มาตลอดเลย
อืม
พอพอเราเห็นพี่เขานะ พี่เขาเด่นหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นความรู้ความสามารถนะคะการวางตัว
ค่ะ
การแต่งตัว
อืม
แต่ก่อนพี่ไม่แต่งหน้านะ
อ๋อเหรอคะ
อืม
อ๋อใช่ใช่พี่เกิดมาก็สวยเลยอ้าวไม่ใช่
โอ้ อา ชอบมากค่ะ mindset นี้ <laughs>
<laughs> พี่ไม่แต่งหน้าว่าพี่ก็เห็นเอ่อทาง สมัยก่อนเราก็จะมีความรู้สึกว่าเออพยาบาลต้องแบบคือไม่แต่งหน้าไม่อะไรเงี้ย
อาต้องเรียบร้อยต้องไม่แบบไม่จัดจ้านไม่ฉูดฉาดอาค่ะ
ต้องเรียบร้อยใช่ แต่ว่า กลายเป็นพี่พี่มาริสาเนี่ยเป็นพี่เขาแต่งหน้าแล้วสวยมาก
ผู้จุดประกายเหรอคะ
ค่ะ
สวยมากแล้วพี่บอกว่าใช่
โอ้แกเป็นคนแต่งตัวดีบุคลิกดีค่ะอืม
ดีมากแล้วตอนนี้พี่เขาอายุมากแล้วก็ยังทำงานพยาบาลอยู่
อ
ค่ะ
อันนี้เป็นคนหนึ่งที่พี่ประทับใจมากๆนะคะ
ื ม ค่ะ
ส่วนที่พี่ประทับใจอีกก็คือเป็นการดูแลหรือการให้เกียรติกัน
อืมค่ะ
ของทางคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นท่านผู้บริหาร
อืม
นะคะระดับใดก็ตามเช่นท่าน ท่านคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลศิริราช
อา ค่ะ
ให้เกียรติทุกคนเท่ากันอันนี้
ค่ะ
ใช่
สำคัญ
ใช่
เลย
มากๆเนี่ยประทับใจมากๆค่ะต้องบอกอย่างนี้นะ
ค่ะใช่
ค่ะ
คะ
ดีมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วพี่ชมัยพรเอ่อนิยามคำว่าผู้หญิงเก่งไว้ว่ายังไงบ้างคะ
ข้อแรกคือผู้หญิงผู้หญิงเก่งไม่ต้องสวย
อา
อ่าเพราะว่าพี่ไม่สวยไง
อาไม่ใช่แล้วค่ะ
พี่ก็ พี่ก็บอกว่าผู้หญิงเก่งก็ต้องต้องข้อแรกคือต้องมีความดี
อาค่ะ
นะคะมีความดีมีความรู้สึกว่าคือไม่ไม่กล่าวโทษคนอื่นไม่กล่าวโทษคนอื่น
อืม
นะคะแล้วก็ ต้องแบบแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ได้ดีอะค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะ
มีความรู้ความสามารถนะคะ มีกฎระเบียบนะคะคือ ด้วยความที่พยาบาลเนี่ยทำงานกับชีวิตของคนน่ะพี่ก็จะมีความรู้สึกว่าผู้หญิงเก่งหรือพยาบาลที่เก่งเนี่ยต้องมีกฎระเบียบ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ต้องอยู่ในกฎระเบียบเพื่ออะไรเพื่อให้เราสามารถที่จะคุมสิ่งแวดล้อม ของคนไข้ได้พี่ก็เลยมีความรู้สึกแบบนั้นแล้วก็ต้องก้าวหน้าหมายถึงต้องเรียน
อืมค่ะ อืม
คืออย่าหยุดอยู่กับที่อันนี้คือผู้หญิงเก่ง
ใช่
นะคะ ในความหมายของพี่นะ
ค่ะ
ดีมากๆเลยค่ะเพราะอูมองว่าคือคำว่าเก่งอ่ะมันนิยามได้หลายแบบมากๆแต่สิ่งหนึ่งอ่ะอูคิดว่าการไม่หยุดพัฒนาเนี่ยแหละที่จะทำให้เราขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้เพราะว่าไม่มีทางที่องค์ความรู้มันจะอยู่แค่เนี้ยค่ะยังไงก็คือต้องมีการพัฒนาไปข้างหน้าทีนี้อย่างที่ทราบกันดีค่ะว่าพยาบาลไม่ใช่แค่ศิริราชอูก็ไม่อยากนิยามคำว่าศิริราชอย่างเดียวแต่พยาบาลที่อยู่โรงพยาบาลรัฐทั่วประเทศค่ะพี่ชมัยพร
อือฮึ
ภาระงานอะเยอะมากๆถ้าเทียบกับกำลังกำลังคนอยากให้พี่ชมัยพรเนี่ยช่วยมอบแรงบันดาลใจในการทำงานให้กับน้องๆพยาบาลทั้งโรงพยาบาลศิริราชแล้วก็พยาบาลทั่วประเทศอะค่ะ
อือฮึ
อยากให้พี่ชมัยพรช่วยมอบแรงบันดาลใจ
เดี๋ยวพี่กินขนมที่อร่อยอร่อยก่อนนะ
โอ้ได้ค่ะแต่อร่อยจริงๆนะคะเนี่ยบอกเลยว่าเบรกไม่อยู่ค่ะนี่จะครึ่งชิ้นแล้วค่ะเนี่ย
อร่อยมากค่ะพี่อู
เนี่ยพี่กินแค่เนี่ยยังอร่อยเลยอ่ะ
<laughs> อร่อยค่ะอร่อยจริง
คือต้องบอกแบบนี้ว่า
ค่ะ
ในส่วนของพยาบาลในใน ในประเทศเราเนี่ยคือต้องบอกว่าอยากจะมอบ
ค่ะ
บอกอย่างนี้ก่อนดีกว่าว่าเราไม่สามารถอยู่อย่างโดดเดี่ยวได้แล้ว
ใช่ค่ะ
จำนวนพยาบาลเราลดลง
อืม
การทำงานเนี่ยก็ คือเราโตช้าไม่ได้อะ
อืม
ก็อยากจะบอกว่าพยาบาลทุกคนในประเทศไทย
ค่ะ
ต้อง ร่วมมือกันอะ
ค่ะ
ต้องร่วมมือกันต้อง cooperation กัน
อืม
เขาใช้คำว่าอะไรนะ synergy อะ
อืมค่ะ
ต้องแบบ มีความร่วมมือมี interaction กันเรียนรู้ซึ่งกันและกัน
ค่ะ
คือเราจะไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็อยากจะบอกพยาบาลนะคะในประเทศไทยทุกคนเลยว่า ให้ถือเสมอว่าพยาบาลเนี่ยเป็นคนเก่งที่สุด
อืม
ให้คิดว่าตัวเองเป็นวิชาชีพที่มีความสำคัญเป็นพลังของการดูแล ผู้ป่วย เราเป็นพลังของการดูแลผู้ป่วยเนี่ยความสำคัญของเรามีมากมากกว่ากลุ่มอื่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งพยาบาลเป็นคนที่ใกล้ชิดผู้ป่วยมากที่สุด
อืม
ตอนนี้เริ่มมีพยาบาลออกไปสู่ภายนอกหรือชุมชนเราก็ยิ่งใกล้ชิดกับผู้ป่วยมากขึ้น เพราะฉะนั้นขอให้ใช้พลังอันนี้ค่ะรวมกันเพื่อการดูแล ผู้ป่วยหรือผู้รับบริการนะคะแล้วก็ร่วมมือกันนะคะเราจะร่วมมือกันเรียนรู้ซึ่งกันและกันแล้วก็ต่อยอดอยากให้ต่อยอดกัน synergy กันค่ะอันนี้สำคัญมากๆค่ะ
ค่ะ ดีมากเลย
ค่ะ ดูจากข้างนอกของพี่ชมัยพรเนี่ยก็คือดูเป็นคนที่แบบว่าลุคดูสวยตลอดเวลาเลยนะคะใช่สุขภาพดี
สวยสุขภาพดี คือเอาจริงๆนะดูเป็นคนที่สุขภาพดีจากภายในอะค่ะ
ใช
สังเกตได้จากแววตา
่
คือตาพี่ชมัยพรนะเอาจริงๆนะคะ ประทับใจมากเลยอะคือเจอพี่ชมัยพรตามทางเดินหรือว่าตามงานต่างๆอะจะเป็นคนที่แบบเหมือนตามีประกายในการทำงานตลอดเวลา คือเรารู้เลยว่าคนเนี้ยไม่ได้ทำเพราะหน้าที่ แต่ทำเหมือนแบบทำจากใจที่ออกมาจากข้างในเนาะอืม
อืมทำจากใจ ค่ะแล้วก็พี่ชมัยพรมีเคล็ดลับในการดูแลอ่าสุขภาพยังไงบ้างคะแบบใช้เวลาว่างอะไรประมาณเนี้ยค่ะพี่ชมัยพรมีมีเทคนิคหรืออะไรที่จะมาแนะนำให้กับชาวศิริราชไหมคะ
เทคนิคพี่นะช่วงหลังๆนะช่วงหลังๆที่ที่ประชุมซูมอ่ะเทคนิคพี่นะ
ค่ะ
ระหว่างประชุมแล้วปิดกล้อง
ค่ะ เอา <laughs> ติดกล้องอ๋อเดิน
ปิดกล้องแล้วเดิน เพราะพี่มาทำงานคือ คือผิวของพี่ไม่ได้สังเคราะห์แสงเลยอ่ะ
เอออยู่แต่บ้านใช่ไหมคะ
คือมันเรียกมันไม่ใช่เรียกว่าสังเคราะห์แสงนะ
อ๋อ
แต่มันมันแบบเหมือนไม่ได้โดนแดดอ่ะ
<laughs> อ๋อไม่ได้โดนแดดไม่ได้
ค่ะ
เออแล้วเราก็ไม่มีเวลาออกกำลังกายใช่ไหมเอาเอาเอาแค่แค่ตรงนี้ก่อนนะก็คือปิดซูม
ออกมาข้างนอกเลย อ่า
เดิน
เดิน
เดินเดินระหว่าง
แสดงว่าต้องมีขั้นต่ำว่าวันหนึ่งต้องได้กี่ก้าวอะไรอย่างนี้ไหมคะอืม
ใช่ตอนนี้ตอนนี้ขั้นต่ำพี่อยู่ที่หนึ่งหมื่นห้าพันเก้า
สุดยอดค่ะเยอะมาก
คือคือเมื่อวานนะเดินได้สามพันเก้ารู้สึกผิดมาก <laughs> รู้สึกผิดมาก
<laughs> มันมันต่ำกว่าเป้าไปเยอะเหมือนกันนะคะเออ
มันต่ำกว่าเป้าเยอะเพราะว่าเราต้องทำสไลด์ไง
อ่าค่ะ
คนนี้คนนี้เนี่ยอีกอันนึงก็คือขนม
อืม
อาหารคือพี่จะกินพวกขนมหวานเนี่ยลดลง
ค่ะ
นะคะ
อืม
เดิมพี่เป็นเบาหวานอยู่เป็นเบาหวาน hypertension นะคะตอนนี้เป้าหมายของพี่ไม่ได้อยู่ที่ลดน้ำหนัก
อืม ค่ะ
ค่ะ
พี่อยากจะบอกว่าเอ้ยเป้าหมายเราต้องเลยที่ลดน้ำหนักคุมน้ำตาลได้เลิกไปได้เลยเป้าหมายของเราต้องอยู่ที่อะไรรู้ไหม
อืมค่ะ
งดกินยาเบาหวาน
อ่า
ถ้าเราเป็นเบาหวาน ดี เอ็ม type ทู ต้องงดยาให้ได้
ต้องงดยาให้ได้อืมค่ะ
ค่ะ
อันนี้สำคัญมากๆแล้วก็ความมีวินัย
ค่ะ
วินัยในการออกกำลังสมัยก่อนพี่ไม่มีวินัยหรอกแต่ตอนนี้เรารู้ไงพอเราอายุมากขึ้นเราก็ต้องเริ่มมีวินัย
ค่ะ
อันนี้สำคัญแล้วก็จิตใจจิตใจอ่ะคืออย่าให้สิ่งแวดล้อมอ่ะ มาทำให้ใจเราแกว่งนาน
อืมอืมค่ะ
มันแกว่งได้แต่ห้ามแกว่งนาน
ยากเหมือนกันนะคะพูดถึงเอ่อ
ใช ต้องฝึกเพราะว่าก่อนหน้านี้ใจพี่เวลาเจออะไรที่มากระทบอ่ะพี่จะใช้เวลาในการทำให้
ค่ะ
ใจหายแกว่งอะค่ะเป็นวัน
อืม
แต่หลังจากที่เราเริ่มฝึกมาเรื่อยๆค่ะเราจะรู้ว่าเอ้ยพวกนี้ฝึกได้นะ
ค่ะ อืมอืม
ครึ่งวันก็หายแกว่งแล้ว
โอ้โห
เวลาเราเศร้าอ่ะอย่าเศร้านานอย่าเศร้านาน
อืม ค่ะ
ต้องหายเศร้าให้เร็วแล้วก็ลุกกลับมาให้เร็วขึ้นอันนี้จะทำให้ใจเราอ่ะมีความสุขสงบมากขึ้น
อืม
เวลาที่เราได้ยินสิ่งที่ ไม่ดีหรือสิ่งที่มีความรู้สึกทำให้เรารู้สึกไม่ดีอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อย่ามองที่เปลือก
อืม
เปลือกคืออะไรเปลือกคือ น้ำเสียง คำพูดกริยา
อืม
ไม่อย่าตัดทิ้งเลยเอาแก่นเอาเนื้อหา
ค่ะ อืม
เขาพูดถึงเรื่องอะไร อ๋อ โฟลว์นี้ต้องเปลี่ยน
ค่ะ
แต่ไอ้บอกว่าเฮ้ย ฟลูเนี่ยไม่ได้เรื่องเลยเลิก
อ่าอ่าค่ะ
ไม่ต้องเอาคำว่าไม่ได้เรื่องมามาบอกว่าอ๋อมีอะไรที่
อืม
ยังต้องพัฒนาแน่เลย
อืม
เรื่องนี้สำคัญแต่ถามว่าทำได้เร็วไหมไม่เร็ว
ไม่เร็ว
ถามว่าณปัจจุบันพี่ทำได้อย่างที่พูดตลอดเวลาไหมก็ไม่
ก็ไม่อืมค่ะ
เพราะว่าคนเราอ่ะมันมีอารมณ์หรือสภาวะร่างกายขึ้นขึ้นลงลง
จริง
โอกาสที่จะทำได้ตามนี้ยาก
อืม
นะคะแต่ว่าในในในความเห็นพี่เรื่องพวกนี้ฝึกได้
อืม
อันนี้สำคัญมาก
ค่ะก็เพราะว่าเอาจริงๆอ่ะลักการทำงานของพวกเรามันทำงานกันเป็นหมู่คณะเนาะแล้วการการที่เราอยู่ในสังคมมันอดไม่ได้ที่จะมีสิ่งแวดล้อมหรือคำพูดของเพื่อนร่วมงานหรืออะไรเงี้ยค่ะมากระทบกระทั่งจิตใจก็อย่างที่พี่ชมัยพรบอกเลยเราต้องฝึก
อืมใช่ ใช่
ฝึกในการที่จะกำจัดไอ้พวกเนี้ยไปให้ได้เร็วๆ
ใช่ใช่
มันจะได้ไม่กระทบชีวิตหรือว่าไม่ไม่บั่นทอนเรานานนะคะ
นะใช่ใช่
ค่ะสุดท้ายนี้ค่ะอยากให้พี่ชมัยพรช่วยฝากอะไรถึงชาวศิริราชของพวกเราหน่อยค่ะ
ต้องขอฝากเรื่อง การที่เราจะเป็นผู้นำนะคะในในทุกทุกทุกมิติ นะคะของถ้าเราจะให้ชาวศิริราชเป็นผู้นำอะค่ะขอให้เราอะนำตัวเองออกมาก่อน
อืม
นะคะเป็นคนดีของสังคมเป็นคนดีของศิริราชแล้วก็ เรียนรู้อยู่ตลอดเวลาค่ะและเราจะทำให้โรงพยาบาลศิริราชคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลก้าวนำแล้วก็เป็นผู้นำของสังคมได้ค่ะ
ดีมากๆเลยนะคะวันนี้อูกับน้องหญิงดีใจมากๆเลยค่ะที่ได้มาสัมภาษณ์พี่ชมัยพรเอาจริงๆชอบผู้หญิงเก่งเก่งอย่างเดียวไม่พอต้องดีด้วยแล้วพี่ชมัยพรก็มีคุณสมบัติเหมาะกับสตรีแห่งชาติ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
มากๆเลยค่ะค่ะดีใจมากๆที่วันนี้ได้เจอกัน
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะ
พี่ก็ดีใจนะ พี่ถามนิดนึงได้ไหม
ค่ะ
หนูเป็น
นักกายภาพบำบัดค่ะ
อุ้ยสวยมากเลยแล้ว
โอ้โหขอบคุณค่ะ
แล้วหนูล่ะลูก
อันนี้นอกบทใช่ไหม
อ่าเป็นนักบริหารความเสี่ยงค่ะ
สุดยอดสุดยอดค่ะ
ค่ะแต่เห็นพี่ชมัยพรมานานแล้วค่ะแล้วก็มองแอบมอง
อ๋อดีใจดีใจ
แอบมองอยู่ว่าเป็นคนสวยมากแล้วดูกระฉับกระเฉงมากเลยค่ะดีใจที่วันนี้ได้มาสัมภาษณ์ค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณคุณพี่ชมัยพรเจริญไกรกมลเป็นอย่างสูงนะคะที่ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในบรรยากาศสบายๆแบบนี้นะคะ
ค่ะและสำหรับชาวศิริราชท่านใดนะคะที่มีคำถามนะคะอยากจะฝากถึงผู้บริหารคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลของเรานะคะก็ทิ้งมาได้ตามที่อยู่นี้เลยค่ะ
แล้วกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้ากับผู้บริหารคนไหนและเรื่องอะไรฝากติดตามชมในรายการ High Tea with Executive สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ